วันนี้เขาน่ารักเนาะ
ใครหรอ
เธออะ
ผมเป็นแผลเป็น
แผลเป็น
เป็นแผลเห็นแล้วสงสัยต้องมีผลิตภัณฑ์อะไรดีแนะนำหน่อย
ไม่ต้องมีแล้วปมอ่ะ
อ่ะแล้วของเรา
ฮะ
ทำงานไม่เลยดอกทำงานมาอีสัตว์
ทำงานไม่ได้อีเหี้ย
แล้วหนูก็คบกับเด็ก
อนุบาลหนึ่ง
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ
เราจะไปกันที่
ไปไหนอะ
ฉันจะพาทุกคนไปเดินเละเละ ยี่เบรกกระตุกเก่งมาก ไปสยามสแควร์ค่ะ
สยามเขาแต่งตัวแรงเนาะ
แรงค่ะ เราจะเป็นช่วงที่แบบว่าพบปะแฟนคลับหน่อยมะฉันก็เลยมีของดีๆ Puricas Puricas Dragon Rush นั่นเองนะคะเขาบอกว่าตัวเนี้ยนะคะจะช่วยในเรื่องของการลบรอยแผลเป็นเขาบอกว่ายิ่งทาไวยิ่งหายไว
พวกสิวหัวดำหัวแดง
ใช่
อักเสบตัวนี้
เอาจริงๆนะ ไม่มีใครไม่รู้จักตัวนี้
อันดับหนึ่งของการลบรอยแผลเป็น
เราจะไปดูว่าเด็กสยามอ่ะเขามีเรื่องแผลเป็นในใจอะไรแล้วโดนใจแค่ไหนเราจะเอานี้ไปแจกเขาถึงที่เลยค่ะ
รอยแผลเป็นที่อยู่บนหน้าเนี่ยมันก็ยังพอจางได้ เอริก้าแต่รอยแผลเป็นในอดีตที่มันฝังลึกอ่ะดูซิว่ามันจะลบได้หรือเปล่า
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่สยามสแควร์จ้า
ถึงแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงกันที่สยามแล้วนะคะ เราจะไปตามหาผู้โชคดี
ใครมาตีกลับแถวนี้วะ แกะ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 
รองเท้ามันเป็นอันนี้ไงมันมีเป็นอะไร สวัสดีจ้าเด็กๆ
เคยมีเรื่องราวในอดีตรู้สึกมันฝังลึกที่มันลบออกไม่หมดหรือเปล่า
โดนผู้ชายหลอกผู้ชายคือ เด็กบาร์โค้ดหลอกไม่คือเด็กบาร์โค้ดหลอกไม่คือ
กระเทยมันมีไม่กี่อย่าง
มันมีไม่กี่อย่างหรอกวันนี้เราก็มีผลิตภัณฑ์จากเพียวริการอยแผลเป็นในใจมันลบยากนะคะ แต่ว่ารอยแผลเป็นบนใบหน้าเนี่ยสามารถลบได้
พูดแต่เสียงไม่รู้
มึงเดี๋ยวแบตหมดเปล่าจะพาไปหาลูกสาวคนนี้ ลูกสาว มานี่เร็วๆมานี่ออกมานี่แผลเป็นในใจ ที่มันเจ็บปวดที่สุดคืออะไรไหนบอกเขาไปสิ
เฮ้ยมันต้องมีคนเรามันต้องมี
มันต้องมีเรื่องนึงมึงเร็วแบตจะหมดเลย
เคยใส่กางเกงในยางไปโรงเรียนปะ
เฮียอยู่นะเราอ่ะ
ใส่หลอกตาเฮ้ยทำไมชีวิต perfect ขนาดนั้นวะ
ผู้ชายไม่ชอบเสียงขำหนูอะค่ะ
ไหนมึงขำสิ ไอ้เหี้ยเอาจริงกูก็ไม่ชอบ ผู้ชายไม่ชอบเสียงขำไม่เป็นไรมาเออพวกพี่ชอบและนี่คือผลิตภัณฑ์ดีๆจากเพียวริก้าที่เอาไปลบแผลเป็นสิวแต่เรื่องในใจที่แบบเอาเรื่องหัวเราะมันลบไม่ได้นะ
เออใช่
แต่อันนี้ใช้ดีมาก
แต่หนูมั่นใจนะคะเพราะว่ามีเพียวริก้า สวยเหมือนตอนนี้เพราะว่ามีผู้แหละ
อันนี้เป็นประโยคบอกเล่าประโยคบอกอวด
อวด
มีเรื่องแบบในใจอะไรไหมที่รู้สึกว่าแบบเป็นแบบแผลเป็นในใจแบบฝั่งแบบ
อกหักตอนป หก ร้องไห้จะเป็นจะตายตอน
ได้เป็นดรัมเมเยอร์ด้วยไหม
อุ้ยไม่ได้เป็นการป หก เก้าเดือน
เรามาเป็นคนแก่นเหมือนกันนะ
เก้าเดือนไม่ได้ครบนะ
เฮียนะเนี่ย
ใช่ไปเลยนะคะคือเพียวริก้าเห็นไหมรู้จักเลยเห็นไหม
เซเว่นมีนะคะสี่สิบเก้าบาทร้านสะดวกซื้อชั้นนำทั่วประเทศค่ะ
เออวันนี้เขาน่ารักเนาะ
ใครหรอ
เธออะ ภาษาอะไรอ่ะ
แบบญี่ปุ่นไงแบบ
เป็นแผลเป็นแผลเป็นในชีวิต
อ๋อฟิล์มเคยนี่ค่ะโดนมีดบาดมือนี่เป็นแผลเห็นแล้วสงสัยจะต้องมีผลิตภัณฑ์อะไรดีแนะนำหน่อย
จบแล้ว
ใช่แล้วค่ะก็คือเพียวริก้า
ไม่ต้องมีแล้วปมอ่ะ
อันนี้ฟิล์มก็ซื้อใช้นะ ขอบคุณลูกค้าเข้าเยอะๆนะคะขายเก่ง
ไม่ไม่ไม่เราเก่งสุด
อะไปเลยเหรอ
ทำงานไม่
เออ
วันนี้ไม่จบอ่ะ
อีกระเทยอ้วนเฮ้ยอีเต้พูดแรงมาก
เพราะเราไม่มีหลักฐานไม่เป็นสิ่ง
แบบเสื้อขาวอะไรเต้ เราทำงานให้อาริกาโตริไซมา
ปมในใจรู้สึกว่าอุ้ยนึกอีกทีรู้สึกว่ามันจี๊ดแบบแบบ
อะไรอะไรเฮ้
น้ำใส่ห้องน้ำห้องข้างๆชอบนะคะ
อุ้ย
แรง
เราเจอนะคะอีตัวต้นเรื่อง
ไอตัวต้นเรื่องอยู่นี่
แผลเป็นในใจ
แล้วคนที่นั่งข้างๆอ่ะ
กูนะเนี่ยกู
แล้วแผลเป็นนั้นอยู่ที่อาร์ตค่ะ
มอบให้น้องด้วยนะคะนี่
เคยทักคนผิดค่ะ
ยังไง
ตอนนั้นกำลังกลับบ้านเส้นลาดพร้าวที่เซ็นทรัลนะคะแล้วคราวนี้หนูก็เดินไปรู้สึกว่าหน้าเหมือนรุ่นพี่คนหนึ่ง หนูก็เดินเข้าไปแล้วก็เรียกว่าพี่เนย หนูก็เลยทักไปหา พี่คนนั้นว่าพี่ได้มาเซ็นทรัลลาดพร้าวไหมเขาบอกว่าอ๋อวันนี้พี่อยู่มอทั้งวันเลย
อ่ะแล้วของเรา
ฮะ
ทำงานไม่ได้หยอก
ทำงานมาอีกสัตว์
ทำงานไม่ได้อีเหี้ย
คือแฟนหนูอ่ะหนูเคยแบบมันเป็นเรื่องที่หนูแบบไปฉี่ใส่หน้าเขา แล้วหนูอยากขอโทษแฟนหนูว่าหนูหนูเมาแล้วหนูลืมตัวมันก็เลยเป็นแผลเป็นในใจว่ากับการที่ถ้าฉันมีแฟนฉันจะไม่ฉี่ใส่หน้าเขากูแต่งกูแต่งเองกูแต่งเอง
ไม่กับพี่ใหม่เหรอฉันขายก๋วยเตี๋ยวเลยนะ
ปัญหาที่อยู่ในใจปมไม่อยู่ในใจที่รู้สึก
ตอนเด็กๆอ่ะเป็นคนที่ชอบดมแบงค์ใช่ไหมคะแล้วแม่ก็ได้ขึ้นไปแสดงที่บริษัทใช่ไหมคะแม่ก็ได้เงินมาห้าร้อยเนี่ยก็ดมแบงค์แล้วก็แบบไม่ได้กินแบงค์บอกแม่ว่าคือแบงค์ปลอมแล้วก็เอาไปเลย ก็เอาตังค์แม่ไป
แล้วนี่รู้ยัง ว่าพ่อมาตามนะพ่อมาตามนะพ่อมาตามนะ
ตลกสังขารเหรอเยี่ยม
เราซื้อของมาได้ราคาที่แพงแล้วพอเดินไปอีกร้านนั่นถูกกว่า
อ๋อ
เป็นเป็น
แจกเพียวริก้าดากอนบัต
เรื่องราวปมในใจมันอาจจะลบไม่ได้แต่รอยสิวรอยแดงรอยดำมันลบได้ด้วย
ได้นะจ๊ะ
ด้วยอะไรคะ
เพียวริก้าค่ะ
ขอบคุณจ้า
ขอบคุณนะคะไปคนละอัน
ช่วงนั้นเป็นช่วงที่แบบว่า puppy love ค่ะแล้วหนูก็คบกับเด็ก
อนุบาลหนึ่ง
กินเด็กอย่างเงี้ย feel แบบกาวใจแบบเสียว
เป็นคนจัดจ้านอยู่เหมือนกันเนาะ
ช่วงนั้นอ่ะเราเราไปดูหนังด้วยกันนั้นอ่ะเป็นวันเกิดน้องเขาพอดีหนูก็เลยแบบขอค่ะ
เป
ซื้อซื้อนาฬิกาให้เลิกกันค่ะแล้วก็เลิกกันเลย
ซื้อเลิกกันเลยเคยมีคนเตือนว่าอย่าซื้อนาฬิกาให้กัน
เพราะว่า
มันแพง เราจะชอบมาก
เพราะว่า
ลูกสาวมาเจ็ดคนเราคนเดียวมันได้ของ
เที่ยวอีก
นี่
และเราเราก็เจอแก๊งนาดาวของจริงนี่ค่ะ
ไปรับน้องที่โรงเรียนอื่น แล้วก็เจอคนหล่อ
ผมเองครับ
หล่อแบบนี้เลยป่ะ
จริงก็อยากเข้าไปทักหัวหน้าค่ะ
ฉันเขินนะ
เที่ยวอีก
รอยแผลเป็นนะคะจุดด่างๆบนใบหน้ารอยโซรอยสิวลบได้หมดเลยนะ
ความอายในอดีตไม่ได้นะคะ เอาเมริกาไปใช้นะคะสวยวันสวยคืนผู้ชายก็จะมาสะดุดรักกับเราเอง
แบบปมในใจอะไรอย่างนี้
แผลเป็นในใจมีอะไรเออ
เรื่องปวดทิ้งหรือรู้สึกว่ามันเจ็บหัวใจมันนึกอีกทีรู้สึกมันมันแซบมันซีที่หัวดากอะไรอย่างเงี้ย
บรรยายได้แบบน่ากลัวมากเลยอ่ะ
เออ
ไปคบกับคนน้องรุ่นน้องที่รู้จักค่ะ
อุ้ยมันคือแผลเป็นในใจอ่ะเนาะแต่ด้วยความที่ว่าแผลเป็นในใจอ่ะหรอ
เออแล้วปล่อยมันไปแต่ว่าแผลเป็นตอนนี้ที่มันอยู่บนหน้าเรา
อดีตไม่สำคัญปัจจุบันฉันรักเธอ
มึงหมาย
เรามีเพียวริกา
ให้เราไปใช้นะคะ ลบรอยสิวรอยแดงรอยดำได้หมดเลยบ้านสมเด็จ
ไม่ห้ามแตะ เขาไม่ให้แตะ
ทำไม
ผู้ชายห้ามแตะตัวเลย
เขาเป็นผู้หญิงทุกผมยาวขนาดนี้
เขาห้ามโดน
ปมในใจที่นึกถึงกี่ทีรู้สึกว่าแบบเยี่ยวแตก
หนูปวดเยี่ยว
แล้วหนูมาสาย แล้วจะมีครูคนหนึ่งที่เขาแบบ แค่แบบว่าดูดูเข้มงวดแหละค่ะถามว่าทำไมมาสายเท่านั้นเลยค่ะหนูน้ำตาแตก
เอามีนี่ค่ะเพียวริกา
ใช่
เมื่อกี้ก็ได้จะเราไปอยากจะหั่นนะฮะ
โอเค อย่างที่เราทราบนะคะทุกคนนะย่อมมีรอยแผลเป็นในใจ
แผลเป็นในใจอะมันแก้ยาก แต่ถ้าจะอยากให้หน้าใสแล้วแบบแผลเป็นบนหน้ามันไม่มีอะเพียวริกาดากอนบราซึ่งจะบอกเลยว่าเขามียอดขายที่ดีอยู่แล้วเธอ เพราะว่ามันเป็นเออเป็นอันดับหนึ่งแล้วก็คนเนี่ยพูดถึงเยอะอยู่แล้ว ถ้าเกิดพูดถึงเจลที่เอาไว้ลบรอยแผลเป็นน่ะทุกคนจะนึกถึงเพียวริกา
อ่ะงั้นครั้งหน้าพวกเราจะไปแจกอะไร
อ่ะ
ที่ไหน
เมื่อไหร่ก็ต้องดูว่าเข้าไหมใช้คำนี้ดีกว่าอยากให้เราแจกก็เข้าเรา
แล้วเราขอตัวลาไปก่อนนะครับวันนี้
สวัสดีค่ะ
เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ